อืม นี่ช่วยตาทำอะไรครับ
ช่วยตาเผาพริก
อย่าอย่าหยิบใกล้มันร้อนนะ
เผาพริกแล้วยูนิคเผาอะไรอยู่
ก็เผากระเทียมไง
หอมลูก
ไม่หอมแดงด้วย
เออหอมแดงเก่งมาก
นี่นี่ นี่ต่างหากกระเทียม
เออ โอ้เริ่มดำแล้วใกล้แล้ว
หนีบไว้ เดี๋ยวนี้จะพริกให้โชว์
เอ๊ะพริกย่างอะไรครับเนี่ย กะอะไร
กะกะทิ
กะปิ
กะปิ จำไม่ค่อยได้
<laughs> จำไม่ค่อยได้แต่นี้ต้องย่างให้มันทำไม
ให้มันไหม้
เออ โอ้ไม่แล้ว
ตามไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ไม่อีกไม่อีกตาบอก เอาแล้ว โอ้
ตามไม่เยอะแล้ว
<laughs>
อืม
ใส่ไปเยอะๆเลย กระเทียมแมวใช่ไหมตา
ยังยังไม่เอาลูก เขี่ยลงเออ เอาไป
อืม
หนวดไปกลับนู่น
กลับด้านแล้วไม่แล้วแม่ว่า ว้ายวางวางวาง
พอแล้ว